สวัสดียามเช้านะคะ ก็เป็นเช้าของวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ 8 นะคะ เมษายนนะคะ 2566 นะคะ ก็เช้านี้นะคะ อากาศนะคะ ก็อยู่ที่อุณหภูมิความร้อนก็อยู่ที่ 27 องศานะ ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเช้าอยู่นะคะ แอดเมย์ศรัญญาก็ จะออกมานะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ก็ จะมาทำ ดูนะคะ ให้ดูนกนะคะ น่ารักไหมคะ นกนะคะ นกมันยังมีคู่เลยนะคะ เอ๊ะแต่ทำไมคนถึงไม่มีคู่นะคะ ก็โอเคนะคะ ไปนะคะ ออกสตาร์ทปั่นกันเลยนะคะ เช้าวันนี้ ก็ ไปปั่นออกกำลังกายกันดีกว่านะคะ เรื่องอื่นช่างมันนะคะ เอาสุขภาพเราไว้ก่อนนะคะ สุขภาพที่ดีก็ มีชัยแล้วนะคะ เรื่องอื่นเราก็ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ มีมั่งไม่มีมั่ง <laughs> มีมั่งไม่มีมั่งชีวิตก็ ดำเนินต่อนะคะ ชีวิตคนเรามันก็มีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ในการที่แบบ ที่จะทำให้เราแบบใช้ชีวิตคู่ไม่ได้เนาะมันก็ หลายๆปัจจัย ยิ่งแบบเรามาเจอกันตอนที่แบบเราเคยผ่านการมีครอบครัวกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ยากเนาะ อนุญาตเธออันนี้ญาติฉันอันนู้นลูกเธออันนี้ลูกฉันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนแบบไม่ค่อยคิดอะไรมากก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนคิดแบบเรื่องคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ แอดเมย์ปกติเราเป็นคนใจกว้างเป็นคนใจกว้างนะคะแอดไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยกับ ใครที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเก่าหรือว่า ลูกเก่าเมียเก่าอะไรนะ ถ้าบอกว่าเลิกกันแล้วก็คือก็เลิกกันแล้วเนาะ แต่ถ้ายังแบบคุยติดต่ออะไรเราก็ไม่ว่านะในฐานะที่เป็นแม่ของลูกในฐานะที่เป็นแบบ เป็นลูกอะไรกันนะเราไม่เคย ไปกีดไปขวางไปกั้นอะไรนะ แต่บางคนเขาก็แบบ ไม่เข้าใจครอบครัวเราเนาะ เข้ามาแรกๆก็บอกว่ารับได้นะทำใจได้เพราะ ครอบครัวเก่าเราอะก็เหมือนเราแบบ เป็นพี่ๆน้องๆกันด้วยอะไรเงี้ยจะให้เรามาตัดแบบ ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เลิกกันไปแล้ว โอ้ถ้าเราคิดจะดีเราคงดีกันไปนานแล้วเนาะ มีลูกด้วยกันแล้วอะไรอะมันก็ไม่ใช่เขาก็มีครอบครัวใหม่แล้ว เขาจะมาคิดมากคิดมายอะไรคิดเล็กคิดน้อยอะไรกันเขาเป็นพ่อของลูกเราเขาก็มาติดต่อมาอะไรหาลูกมาอะไรลูกก็ไปหาพ่อปกติอยู่แล้ว มานั่งแบบ จับผิดกันคิดเล็กคิดน้อยอะไรเงี้ยชีวิตไม่มีความสุขหรอกเนาะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราก็ต้องรับ สภาพครอบครัวเราได้ เทศกาลทีอะไรทีอะไรเงี้ย ก็รวมญาติพี่ๆน้องๆพ่อๆลูกๆเขาก็ต้องอยากเจอกันเนาะเขาก็มีครอบครัวแล้วเราก็มีก็ต่างคนต่าง เขาก็ยังเป็นญาติกันอยู่ก็ยังต้องนับถือกันอยู่จะให้มาตัด ทิ้งทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะเราอะแอดนะอยู่กับใครไม่เคยหรอก คิดเรื่องนอกใจเรื่องอะไรเลิกแล้วก็เลิกเลย ความเป็นเพื่อนมันก็ยังมีเนาะเพราะเราไม่ได้แบบ มาโกรธมาเคืองอะไรแอดก็บอกแล้ว แอดก็ไม่ได้มาโกรธมาเคืองใครที่แบบ ผ่านมาในชีวิตเราแล้วแบบต้องเลิกกันอะไรเงี้ย เราต้องมาเป็นศัตรูกันนะอะไรเงี้ยฉันคุยเธอไม่ได้เลยฉันทักเธอไม่ได้มันก็ไม่ใช่เนาะแอดก็บอกว่าโหสิกรรมกันเนาะนึกว่าเราเคยทำกรรมร่วมกันมาอะไรเงี้ย เจอหน้าเราก็ทักทายกัน เพราะอย่างแอดกับ พ่อเด็กเหมือนว่าพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เราอะ ก็เป็นญาติกันด้วยอะไรเงี้ย เพราะหมู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันเราก็เป็นญาติเหมือนเป็นญาติกันด้วยอะไรเงี้ยเนาะ จะไม่ให้แบบพูดจาทักทายกันเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้ว เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่า ต่างคนแล้วก็ต่างแบบ มีชีวิตใหม่กันแล้วเนาะ เขาก็มีครอบครัวแล้ว เราก็ไม่ได้อะไรกัน ก็แค่ เทศกาลทีอะไรทีอะไรแล้วก็ไปเจอกัน เราก็พาครอบครัวเขาไปเราก็ พาครอบครัวเราไปเนาะมันก็ไม่มีปัญหาก็ต่างคนต่างอยู่ ก็จะมานั่งอะไรมากมายแบบ ชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไงเนาะเราก็ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าแบบคนที่แบบ รับไม่ได้อะมาเจอคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรารับตรงนี้ไม่ได้เราก็ไม่ เอาเข้ามาในชีวิตดีกว่าเนาะ เพราะมาแล้วมันมีปัญหานะ มันมีปัญหา ให้เรามาตัดญาติพี่น้องเราเอาญาติพี่น้องไปเข้าข้าง ไปหาว่าไปเข้าข้างพ่อเด็กมั่งอะไรมั่งเราก็วุ่นวาย เขาไม่ได้ทะเลาะกันนี่เนาะ เป็นญาติกันด้วยเขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันจะไม่ให้เขาพูดจาไม่ให้เขาดีกันด้วยอะไร จะทำได้ยังไงแบบนั้นเนาะ แล้วคนเราอ่ะ ให้ไม่ชอบยังไงเขาก็ต้องเก็บไว้ในใจใช่ไหมคนเข้ามาหาเรามาบ้านเรา อะไรเงี้ยเราก็ต้องรอต้อนรับเราเป็นเจ้าของบ้าน จะไม่ให้แบบ มาพูดคุยแบบวิสาสะกันเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ โอ้เหนื่อยใจทุกอย่าง ก็ไม่เอาดีกว่า อยู่คนเดียวดีกว่า เหนื่อยใจเนาะ ลูกใครใครก็รักทั้งนั้นแหละ แล้วเอาลูกมาเปรียบกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบเนาะ ลูกเขาไม่ดูแลอะไรเงี้ยก็มาพูดแฝะนู่นนี่นั่น แฝะมาแฝะลูกอีกแฝะลูกเราอีกอะไรเงี้ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่รู้เป็นคนอะไร รับอารมณ์ไม่ทันเลยนะ รับอารมณ์ไม่ทันเมย์ก็แอดก็ไม่เอาดีกว่า ปกติแอดเป็นคนแบบขี้เล่นเนาะ เป็นคนแบบ ร่าเริง สนุกอะไรเงี้ย แต่พอมาเจอสภาพอย่างเงี้ยมันสนุกไม่ลง เจอคนโลกส่วนตัวสูงแต่ละคนโอ้โห อยู่ชีวิตไม่มีความสุข นั่งคอยจับผิดกัน ถึงได้ว่าชีวิตคู่แอดเข้าใจเลยอะว่าทำไมคนแบบไม่อยากมีอะไรเงี้ย บางคนก็ไม่อยากไปนั่งปรับตัวกันอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ใช่แบบมาเจอกันตั้งแต่แรกหนุ่มสาวแล้วจะแต่งงานด้วยกันอยู่กันมาตลอด มาเจอกันตอนแบบเราแบบ ต่างคนต่างผ่านชีวิต ครอบครัวกันมาแล้วอะไรเงี้ยผิดพลาดในชีวิตกันมาแล้วก็ มาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่อ่ะมันก็ต้องค่อยๆมาปรับกันเนาะ พี่น้องท้องเดียวกันยังแบบไม่นี่กันเลยอะ ยังแบบไม่เหมือนกัน ยังแบบ มีปัญหาแต่นี่แบบคนมาจาก ต่างพ่อต่างแม่เนาะ มันก็แค่แบบเจอกันช่วงเทศกาลอะไรเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับชีวิตเราอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับ ตัวเราเนาะ มันขึ้นอยู่ตัวเราเป็นหลัก ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาจะมายุ่งกับเราได้ยังไงเรา ต้องคิดแบบนี้ มีอะไรไม่รู้แต่งตัวก็ไม่ได้จะให้เราใส่แต่ชุดกีฬา เราเคยแบบอยากใส่อะไรก็ใส่นะเราเป็นแบบ เหมือนอาร์ตติดๆเราก็เป็นเราอย่างนี้ตั้งไหนแต่ไรมาแล้วเนาะ ขายเสื้อผ้าจะไม่ให้แต่งตัวแบบ เป็นบ้าเป็นบอใครจะมาซื้อ เราก็ต้องมีใส่แบบให้เขา รักสวยรักงามนะผู้หญิงจะไม่ให้เราใส่แต่ชุดกีฬาทุกวัน ไปไหนก็ให้ใส่แต่ชุดกีฬา ตรงนี้เมย์ก็ไม่นี่นะเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ เดี๋ยวก็แก่ตายแล้วอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำเนาะ No สน no care คนที่เขารักเราอ่ะเขาก็ต้องแบบ รับเราได้ในตัว ที่เป็นตัวเราเนาะไม่ใช่มาให้เราต้องเป็นแบบนู้นให้เราต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเราทำตามแล้วเรามีค่าในสายตาก็ว่าไปอย่าง นี่เราทำตามแล้วเราก็ยังไม่มีค่าในสายตาเลย ยังไม่เคยสนใจยังไม่เคยอะไรนะ <laughs> จะทำไปเพื่ออะไร คนรักเราอ่ะเขาก็จะไม่ทำให้เราเหนื่อย ไม่ทำให้เราเสียใจเนาะ ไม่ทำให้เราต้องคิดมาก มีอะไรก็ต้องคุยกัน ต้องเปิดใจคุยกันไม่ใช่มีอะไรก็ให้เราคิดเองเราจะคิดเองเราก็ไม่ต้องคิดในทางไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหม เราจะไปคิดไหนล่ะคนอ่ะ สภาพนี้เราก็ต้องคิดไม่ดีอยู่แล้วแหละ ถ้ามาคุยอธิบายให้เราฟังสิว่ามันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะเราก็จะเข้าใจแต่มันเกินจะเข้าใจเนาะ การกระทำอ่ะ บอกยุ่งบอกไม่มีเวลาทำงาน24 ชั่วโมงเลยเหรอเราก็เคยพูดเนาะ แต่มีเวลาคุยกับคนอื่นมีเวลา ไปแอบดู ลูกทั้งๆลูกเขาก็ไม่เคยสนใจตัวเขาเลยนะ ไปแอบดูลูกเล่นดนตรีดึกๆดื่นๆแต่ไม่มีเวลาแบบ ทักหาเราอะไรเงี้ย มีเวลาคุยกับเพื่อนเขามีเวลา ไปเตะฟุตบอล อย่างนั้นนะไปได้มีเวลาแต่ไม่มีเวลาแบบแค่คุยทักทายเราวันละนาทีก็ไม่มีเวลาเราก็เราก็แบบ เราก็ไม่ว่าอะไรหรอก ก็แล้วแต่เธอแล้วกันเนาะ ก็แล้วแต่เธอ ใช่คงพอแล้วแหละเนาะก็เหนื่อยมาพอแล้วเนาะ หลายปีแล้วเราก็ทนเหนื่อยมันพอแล้วเหนื่อยใจเหนื่อยกายเหนื่อยทุกอย่างเลย เราก็ช่วยมาจนถึงจุดนี้แล้วเนาะ ตอนนี้เราไม่มีอะไรจะช่วยได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ ต่างคนต่างก็ อยากมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นเลยเนาะแต่ก็อยากมีแต่ก็ สงสารเนาะ ตอนแรกเราสงสารแหละมาถึงตรงนี้เพราะว่าเราสงสารจริงๆเรา ก็คิดเราน่าจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้เนาะ แต่เราก็ไม่ฟ้ามันไง มาเลือก <laughs> ฟ้าอะไรไว้ก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่คิดอะไรมากหรอกก็คิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมแล้วเนาะก็ มาใช้กรรมพอแล้ว เมื่อก่อนตอนเราไม่ว่างเราโทรหาเราทั้งวัน อยากคุยนู่นอยากคุยนี่ตอนนี้อ่ะพอเราว่างไม่มีเวลาคุยกับเรา มันก็ไม่รู้คืออะไร งงมาก พอเราไม่ว่างหาว่าเราแบบไม่สนใจไม่อะไรตอนนี้ว่างอยู่ ก็ไม่อยากจะคุยบอกว่าไม่มีเวลาทำงาน คบมา3 ปีเนาะ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย วิดีโอคอลนะยังไม่เคยคอลคุยกับเราเลย เราก็งงมากเลยเพื่อนยังบอกโอ้ ยิ่งก็อยู่ต่างประเทศอีกนะเนี่ย เนาะโทรไม่โทรวิดีโอก็ไม่เคยคอลนะ ไม่รู้คบกันมาได้ยังไง ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการนะขนาดเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศนะ ก็ยัง คุยกันแบบได้ทุกวันนี่อยู่ประเทศเดียวกันนะแล้วก็ไม่ได้ไกลกันแบบสุดขอบฟ้าเลยนะ ไม่มีเวลาคุย เธอก็อยู่คนเดียวไปเถอะอย่างนั้นนะเนาะไม่มีใครมาทนอยู่เขาได้หรอกเราก็นึกเลยนึกถึงครอบครัวเก่าเขานะนึกถึงภรรยาเขาแล้ว เราก็เอะใจตั้งแต่ตอนที่ บอกว่าเลิกเล่นเฟซ อยู่ดีๆเราก็เข้าไปเฟซไม่ได้บอกว่าเลิกเล่นเฟซแต่เข้าไปดูเขาบอกว่าเขาเข้าไปดูบอลดูอะไรเราก็บอกอ้าวเลิกเล่นแล้วทำไมเห็นออนอะไรเงี้ย บอกเข้าไปดูกีฬาดูบอลดูข่าวนู่นนี่นั่นเอาใน YouTube ก็มีเนาะ เราก็ไม่ว่าอะไรหรอก ก็กลัวเราไปส่องดูครอบครัวเก่าเขาเพราะเราเคยเห็นแบบเมียเขาอะไรเงี้ย เห็นขึ้นมันเด้งขึ้นมาเพราะว่าเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกับเขาในเฟซ ญาติเพื่อนๆหรืออะไรเนี่ยเมียเขาอะก็เด้งขึ้นมาว่าเรารู้จักไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ให้เราเพิ่มเพื่อนเราก็เข้าไปดู แล้วก็ยังใช้นามสกุลเดียวกับเขาไง เราก็เลยถาม โทรไปถามว่า แฟน รู้จักไหมคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยเขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่พูดอะไรนะ เราบอกว่าแม่ แม็กอะ ชื่ออะไรเหรออะไรเงี้ยเขาบอกชื่อออน เราก็บอกว่าออนตัวเดียวเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยแกล้งบอกว่าอ้าวแล้วใครชื่อออนอนง เขาเลยบอกอ๋อแม่แม็ก เราก็เลยบอกอ้าว แล้วทำไมแบบเลิกกันแล้วทำไมยังใช้นามสกุลเดียวกันอะไรเงี้ยนั่นแหละ เขาก็เลยไม่รู้ยังไงเนาะ พอสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะ เมียเขาก็เปลี่ยนเราเข้าไปดู เขาบอกว่าเขาโทรไปให้เพื่อนเขา เขาบอกว่าเขาไม่เคยคุยกับเมียเขานานแล้วอะไรเงี้ยก็โทรให้เพื่อนเขาที่เคยเล่นดนตรีด้วยกันน่ะ ไปบอก เมียเขา ให้เปลี่ยนอะไรเงี้ย บอกตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้ว อะไรแฟนเขาถามแฟนเขาบอกว่าแฟนถามว่าทำไม เมียเขายังใช้นามสกุลเดิมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เพื่อนเขาโทรไปบอกให้เปลี่ยนนั่นแหละ แล้วเนี่ยพออยู่มาไม่นานน่ะ เขาก็เหมือนแบบเราก็เข้าไปเฟซเขาไม่ได้เลย นั่นแหละ แต่ แอดว่าเขาบล็อกมากกว่าบล็อกไม่ให้เราเข้าไปอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาเลิกเล่นเฟซ แอดก็ไม่เชื่อหรอก แต่เคยเห็นแบบ เขาเพิ่มเพื่อนผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ย แต่ก็เลยบอกว่าเอาไหนบอกว่าจะไม่เล่นเฟซนะจะไม่เพิ่มเพื่อนผู้หญิงไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีเป็นแฟนของคน พี่ที่เคยเล่นกีฬาด้วยกันเห็นมันเด้งมาก็เลย ไปเป็นเพื่อนทักทายเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเขาก็เลยแบบ ยกเลิก ผู้หญิงคนนั้นนะ เป็นที่ว่าเป็นเข้าไปเป็นเพื่อนนั่น แหละแล้วอยู่มาไม่นานเขาก็เลยเหมือนแบบบอกว่าเลิกเล่นเฟซแล้วก็ เราก็เข้าไปดูเขาไม่ได้เลย แต่แอดว่าเขาไม่ได้เลิกหรอก เขาบล็อกไงบล็อกไม่ให้เราเข้าไปเห็นนะไม่ให้เราเข้าไปดูอะไรเงี้ย อาทิตย์นี้น่าจะมีงานอะไรนะคะเพราะว่าตั้งเต็นท์ น่าจะมีงาน ไม่รู้งานอะไรนะคะ ที่นี่ ก็ยังไม่รู้ ก็วันนี้มีคนมาออกกำลังกายกันก็หลายคนนะคะเห็นไหม เป็นคนแบบลึกลับซับซ้อน ไปไหนมาไหนแบบเหมือนล่องหนนะจะมาก็มาจะไปก็ไปเราก็งงมาก เขาบอกว่าพี่น้องเราไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยพี่น้องเราก็ไม่ได้เคยพูดว่าไม่ชอบเขาเขาจะไม่ชอบเรื่องอะไรใช่ไหมพี่น้องเราเขาไม่ยุ่งอยู่แล้วเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย หาว่าพี่น้องเราอยากให้เราไปดีไปดีอะไรล่ะต่างคนต่างมีครอบครัวเขาก็มีครอบครัวมาแล้วไม่รู้กี่ครอบครัวแล้วพ่อเด็กเนาะ เราก็โอ้ย ปวดหัว เดี๋ยวก็เอาเรื่องนู้นมาอ้างเดี๋ยวก็เอาเรื่องนี้มาอ้างก็เหมือนกับคนข้างบ้านเขาบอกแหละถ้าคนที่เขารักเราจริงอ่ะเขาก็จะไม่มีข้อแม้อะไรหรอกไม่มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาอ้างหรอก ก็ต้องเป็นที่เรา
โอ้ ย ถ่ายเลยแถวนี้
แต่ก็ต้องถ่ายให้ทั่วรอบหมู่บ้านนั่นแหละ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ถ่ายยันก้นซอย
เหรอ
<laughs> ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ
ดีไหม
ทำคลิปลงช่อง YouTube อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
เออบ้านหนูอยู่นี่
ไม่รู้อ๋อไม่รู้เห็นจะอยู่ข้างนอกก็
เดี๋ยวหลังมาถ่ายหนูนะหนูจะเปิดร้านอาหารตรงนี้
แวะเข้ามา ได้เดี๋ยวจะลงช่องให้
เออเล็กๆน้อยๆนี่มาถ่ายนี่ถ่ายแม่ตะเคียนให้คนดูฮือฮา
เดี๋ยวจะลงให้ถ้าขายอะไรอะ ขายอะไร ได้เลขบ่อยไหม
ได้อยู่
เหรอ
เออมาถ่ายนี่มาถ่ายนี่
อ๋อ
วันนั้นหนูเห็นพี่พี่มาถ่ายอะไรหนูก็งง
ก็เนี่ยถ่ายไอจะลงคลิปเอาถ่ายไปลงคลิปอยู่
นี่ มาถ่ายนี่
โอ้ย
หนูจะเปิดร้าน เอาไว้กินเล่นกันในหมู่บ้านนี่แหละ
อุ้ยร่มรื่นดีเนาะ
ฮะ
ร่มรื่นดีอ่ะ
ดีไหมเปิดร้านให้คนกินเล่นกัน
ดี แต่มันอยู่ก้นซอยต้องไปติดป้ายนี่บอกลงอินเทอร์เน็ตป่ะ
นี่ไง ลง
ลงอินเทอร์เน็ต โอ้เดี๋ยวที่ร้านเดี๋ยว
เนี่ย น่านั่งไหมพี่
น่านั่ง
เออเอามานั่ง
แล้วเป็นประเภทอะไร
เอาไว้นั่งคุยกัน
เป็นประเภทอะไรอาหารตามสั่งหรือว่าสเต็กอ๋อ
สเต็ก
สเต็ก
น้ำขนม
โอเค
ข้าวคลุก
เดี๋ยวมาอุดหนุน ทุกอย่างเหรอโอ้โหของโปรดเลย
ปลาร้าข้าวคลุกกะปิอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยมานั่งกินกัน
เอาเดี๋ยวมา
แล้วเราก็มานั่งคุยกัน
เปิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่
เนี่ยเดี๋ยวเปิดเร็วๆเนี้ย
เหรอ
กำลังทำอยู่ทำเสร็จแล้วตู้เติมมาลงหมดแล้ว
ชื่อร้าน
อาราวดีพระตั้งให้
อาราวดี อ๋อ
โอเคไหม
ซูมป้ายหน่อยโอเค
เออมานั่งกินกันเนาะแล้วเรามานั่งคุยกันใครจะขายอะไรก็มาเหมือนเป็นที่พักผ่อนน่ะบ้านเราไม่ได้มีอย่างนี้นะ
ที่พักผ่อนใช่ก็เป็นมุมเหมือนคาเฟ่เล็กๆเนาะ
เหมือนคาเฟ่เล็กๆบ้านเราไม่มีนะ
เออ เนี่ยจัดดีแล้วแหละสวนมีสวนใช่เดี๋ยวนี้นะ
สวยป่ะ ถ่ายไปเลย
เดี๋ยวนี้เขาต้องมีมุมสวนให้คนมาเข้ามานั่งเขาก็ต้องถ่ายรูปกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็นั่งเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้คนไปกินที่ไหนก็ต้องถ่ายรูปลง
จ้ะ เราทำอย่างนี้แหละเราไม่ต้องขายกันแพงเราขายกินกันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
<laughs> ดีดีดี จ้ะ ไปเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวต้องไปปั่นไปหน้าบ้านก่อนแล้วก็
จ้า เออไปปั่นไปหน้าบ้าน
ตัดเข้ามาลงคลิป
เออดีดีดี นี่ไม่ขายเสื้อผ้าหรอ
ก็แฝนขายหน้าบ้านนั่นแหละเราก็ทำว่างๆก็ทำช่อง YouTube ไป
เออนั่นแหละเราก็ทำสนุกสนุกกัน เนี่ย เดี๋ยวหนูก็เอานี่ไปตั้งหน้าปากซอย
เห็นแบบต้นไม้สวยๆก็เลยเข้ามาถ่าย
โอ้สวยตรงนี้สวย
<laughs> ชอบต้นไม้
เดี๋ยวหนูจะไปตั้งอยู่หน้าหมู่บ้าน
อ๋อป้ายใช่ไหม
ไปนี่ตั้งปากซอย
ทำไม่นี่ก็ได้ทำไอ้ แผ่นอะไรอะเขาเรียกอะไรอะนั่นแหละไปติด
ใช่ เดี๋ยวทำแผ่นปลิวให้นี่ไปแจก
ไม่ไอ้แผ่นที่เขาเรียกอะไรอะ
จ้ะ
inkjet print นั่นอะแล้วก็ไปติดตามแยกๆนั่นแหละที่มันมีนั่นแหละ
จ้ะไปปริ้นไปติด จ้ะ ตามแยกๆนะ
แล้วก็เอาไอ้ใบปลิวนั่นแหละไปวางไว้ตามหน้าบ้าน
จ้ะ
ลงทุนนิดนึงเนาะตอนแรก
จ้ะ
ไปก่อนนะจ๊ะสวยสวยแล้ว
สวยไหมล่ะในร้าน จ้ะ
โอ้ เจ๊วันเจ๊วันเราก็ เสียงคุ้นๆนะ <laughs> เคยเจอแกแต่ตามหน้าหมู่บ้านเนอะ ก็ไม่รู้ว่าแกมาเปิดร้านอาหาร ก็น่านั่งนะ อาราวดี ชื่อร้าน ก็น่านั่งน่านั่งอยู่ ร่มรื่นนะเนาะเดี๋ยวนี้คนอ่ะชอบเนาะสไตล์แบบ มีเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆอะเนาะ แล้วก็คนมานั่งกินแล้วก็มีมุมถ่ายรูปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก <laughs> กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก มาเจอเพื่อนโอ้ยมีเพื่อนแหละ ว่างๆเราก็มานั่งเนาะ มานั่ง พอเราอยู่คนเดียวเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอาหารก็มาอุดหนุนเขา เนาะ มาอุดหนุนเพื่อน ก่อนเขาก็ลงเล่นสมัครไอ้การเมืองอยู่แล้วก็ไม่ได้เขาก็เลยหายเงียบกันไป ลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน แกก็ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านด้วย เขาขยันทำมาหากิน เขามีฐานะด้วยแหละเจ๊วันนะเขาอยากทำอะไรเขาก็ได้ทำเนาะ เขาดีเนาะดีใจกับเขาด้วย ร้อนนะคะ ก็รีบออกเพราะว่าเดี๋ยวเราไปลงคลิปอีกเนาะเราก็ต้องเดี๋ยวทำงานก่อนว่างๆค่อยมาหาแก ทิ้งน้องแมวไว้2ตัวเดี๋ยวกลัวจะกัดกันนะ <laughs> แต่เอาแมนนี่ผูกไว้ก่อนแล้วแหละ ไม่ให้เขาเดินไปไหนไกลเพราะว่า เดี๋ยวนี้กัจจังเขาจะลงมาเล่นข้างล่างเนาะเขาก็อยากลงมาเล่นนั่นแหละเนาะ เราก็เลย ผูกแมนนี่ไว้มั่งเนาะเพราะแมนนี่เขาชอบอยู่หน้าบ้าน ก็เลยเอาเขานอนหน้าบ้าน แมนนี่ สงสารเขาว่ากัจจังเนาะแต่วันนี้แม่พ่อกับแม่เขาว่าจะมา <laughs> พ่อกับแม่เขาว่าจะมาหาลูกสาวเขาอยู่ โอ้ รีบปั่นนะคะแดดรีบออกแล้วแดดเริ่มออกแล้ว แอดเมย์ก็รีบปั่นนะคะ แดดเริ่มออกแล้ว ไปนะคะ เดี๋ยว อกสองใจออกซอยนี้เลยดีไหม เวลาจะได้ไม่เดินไปเวลาจะได้ไม่เยอะมาก จะได้รีบกลับเข้าบ้านนะคะรีบออกไปดูอะไรกินด้วยวันนี้ ไม่รู้จะมีอะไรทานหรือเปล่า น่าจะมีร้านข้าวกล่องน่าจะยังไม่ปิด ร้านข้าวต้มก็กลับมาขาย เมื่อวานเขาไปหาซื้อ สวัสดีค่ะเมื่อวานเขาไปหาซื้อปลาเนาะ ไปหาซื้อปลาซื้ออาหารสด ก็ ยิ้มทักทายเจ้าของร้านเค้กนะคะเนี่ย ร้านเขานี่เปิดขายเค้กเค้กอร่อยมากนะคะห่อละ150ก็เมื่อก่อนก็อยู่แถวบ้านแอดนะคะตึกข้างๆใกล้ๆกัน แล้วเดี๋ยวนี้โหเขาทำขายแบบ ขายส่งขายอะไรด้วยเนาะเขาก็มีลูกค้าเยอะอ่ะ มีทั้งลูกค้ามารับแล้วก็เมื่อก่อนเขาก็ไปลงตามตลาดตามอะไรด้วยเนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละมีคนมารับมาอะไรเนาะมาสั่ง ก็ไปทำ coffee break ทำอะไรมั่งเนาะเค้กชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ย ตอนแอดทำงานแอดก็มาสั่ง ชิ้นละ10 บาท15 บาทก็ไปเวลามีประชุมอะเนาะ ก็เป็น coffee break อย่างเงี้ย coffee break เวลาพักเบรกเวลาประชุมอะ ก็เป็นอะไรที่แบบเขารวยเร็วนะเขาไม่จ้างใครเลยเขากลัวแบบ กลัวมาได้สูตรเขา เขาก็ทำกันเองสองคนผัวเมียแล้วก็ลูกชาย ก็มีเคยเห็นจ้างเด็กมาแต่ก็ให้อยู่หน้าร้านเนาะให้ขายไม่ให้เข้าไปแบบ ข้างในเลย ก็กลัวจะลักจำสูตร <laughs> สูตรทำให้เขารวยอะเนาะเราก็ไม่ว่าหรอก สูตรเขาคิดเขาอะไรเขาขึ้นมาเนาะ แดดดูนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะตอนนี้ แอดก็ ปั่นมา ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะโอ้โห ขอโทษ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  ก็วันนี้ก็เงียบๆนะ เงียบพอสมควรนะคะเพราะว่า อันนี้เนาะรถลาก็ ไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดแล้วนะคนก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านแล้วนะคะปกติแต่เมื่อวานนี้โรงเรียนก็ มีงาน เสียงดนตรีดังมากเลยแอดโผล่มาก็แบบ ได้ยินเสียงดังเลยอ่ะก็กลัวแบบติดเหลืองติดแดงเนาะ เลยรีบลงแบบ ทันกระทันหัน <laughs> ลงแบบกระทันหันนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็มาลงคลิป หน้าหมู่บ้าน ตอนนี้นะคะ โอ้ย นี่นะคะร้อนนะคะได้เหงื่อเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวนะคะ แอดก็โฉบไปดูก่อนวันนี้ว่ามีของอะไรกินมั่ง ถ้าหน้าหมู่บ้านไม่เหลือแล้วก็ ต้องเข้าไปดูในหมู่บ้านนะคะ ต้องรีบกลับเข้าไปเพราะเดี๋ยวสายๆก็จะหมด ก็ ปั่นออกมาหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ โอ้โห ร้อนนะคะ มาแล้วนะคะนี้ ก็ น่าจะ ร้านนี้ก็ไม่มีนะเหลือกับข้าวถุงนะแต่แอดดูก่อน กับข้าวถุง โอเคนะคะแอดเมย์ก็มาจอดนะคะ แล้วก็ขอมาลงคลิป <laughs> ตรงนี้ ร้านหน้าร้านนะคะ โอ้ยร้อนมากวันนี้อากาศ ก็เอ็มเมย์ก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ปั่นจักรยานเช้าวันเสาร์ที่ 8 แล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะ วันหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะคะใครที่ยังทำงานก็สู้ๆนะคะ ก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ก็วันนี้ก็ ถึงเวลาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปให้แอดเมย์ทั้งคลิปทั้งไลฟ์สดนะคะแอดเมย์ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะบ๊ายบายจ้า